สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับวันนี้เราอยู่กับพอร์ตให้เงินทำงานนะครับใน EP ที่ 17 แล้วนะครับก็เรามาดูกันครับว่าพอร์ตให้เงินทำงานในช่วงที่ผ่านมาเนาะเดือนกันยายนแล้วนะครับก็เราจะเห็นได้เลยว่าทั้งไทยทั้งต่างประเทศเนี่ยจริงๆภาพรวมณตอนนี้ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นปัญหามาจาก สัปดาห์ที่แล้วเดือนที่แล้วที่เราพูดถึงกันนะครับว่ามีวัคซีนจากรัสเซียจากจีนที่เริ่มเหมือนจะออกมาได้นะครับแต่ว่าณวันนี้ครับวันที่อยู่ในเดือนของกันยายนแล้วเนี่ยวัคซีนตัวนั้นถูกระงับไว้ชั่วคราวเนาะยังไม่สามารถไปต่อได้นะครับรวมถึงภาพรวมเศรษฐกิจโลกยังดูไม่ดีเท่าไหร่นะครับการแพร่ระบาดยังมากขึ้นเรื่อยๆนะครับยังไม่ได้มีทีท่าว่ามันจะหยุดได้เลยนะครับโควิด -19 ยังส่งผลต่อเนื่องนะครับในส่วนของประเทศไทยเองนะครับภาพรวมยังดูไม่ดีจริงๆนะคือได้ข่าวมามากมายครับในเรื่องของภาระหนี้นะครับของทั้งบริษัทเอกชนครับและอีกส่วนหนึ่งคือของรัฐบาลนะครับของบริษัทเอกชนแน่นอนเป็นผลกระทบมาจากในเรื่องของการส่งออกไม่ได้นะครับเรื่องของค่าเงินนะครับแล้วก็เรื่องของโควิด -19 ที่ทำให้หลายๆอย่างอุตสาหกรรมเนี่ยยังกลับมาไม่ได้เช่นการท่องเที่ยวโรงแรมนะครับหรือว่าสถานบันเทิงต่างๆมันยังไม่ได้กลับมา 100% นะครับคือโรงแรมเนี่ยภาคของธุรกิจโรงแรมเนี่ยหนักมากหรือร้านอาหารที่อยู่ในภูเก็ตพัทยาหรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยค่อนข้างหนักเลยนะครับส่วนในภาพของเศรษฐกิจโลกผมก็ยังมองว่ายังดูแย่อยู่นะยังไม่ได้ดูดีมากนะครับก็ปัจจัยมาจากโควิด -19 ที่ยังเพิ่มเนาะและอีกส่วนหนึ่งก็คือหนี้ภาระหนี้นะครับเนื่องจากอเมริกาพิมพ์ธนบัตรขึ้นมาเนาะทำเรื่องของการ QE แล้วก็เพิ่มธนบัตรเข้ามาในระบบนะครับเม็ดเงินที่มันไหลเข้าไปในแต่ระบบจริงๆเนี่ยเราไม่มีใครสามารถที่จะให้ความมั่นใจได้เลยว่าให้เม็ดเงินตรงนั้นเนี่ยมันจะอยู่ถาวรหรือมันเป็นแค่แบบบับเบิ้ลหรือว่าเป็นฟองสบู่นะครับเพราะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าความกังวลใจความรู้สึกว่าเสี่ยงเนี่ยมันยังอยู่นะครับราคาทองก็ยังวิ่งอยู่ที่ประมาณสัก 28,000 ใกล้ๆ 29,000 นะครับก็คือภาพรวมเนี่ยภาพอย่างเงี้ยมันเป็นสัญญาที่บอกว่ามันเหมือนสถานการณ์ที่เขาชอบเรียกกันว่าต้มกบอะนะครับคือมันอยู่แบบว่าอื่นๆมึนๆนัวๆนะครับแต่มันค่อยๆลดมูลค่าของเราไปนะครับเงินเฟ้อและเงินฝืดเกิดขึ้นพร้อมกันแปลกมากนะครับที่สถานการณ์ที่จะเกิดฟองสบู่ที่ระเบิดขึ้นมานะครับส่วนใหญ่จะเป็นเงินเฟ้อ เงินก็แบบโอ้เฟ้อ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 นะครับใช้เงินจำนวนมากซื้อของเนาะหรือบางทีก็เกิดเงินฝืดครับคนไม่ยอมเอาเงินมาใช้จ่ายแต่ณวันนี้เราเนี่ยเกิดขึ้นก็คือเงินเฟ้อเงินฝืดมันอยู่ด้วยกันนั่นเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างแปลกเนาะถือว่าเรียกว่ามันผิดแผนไปจากเดิมมากเลยนะครับว่าตำราเดิมๆมันมาใช้นิยามโควิด -19 ในปีนี้ไม่ได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูภาพรวมของพอร์ตให้เงินทำงานกันนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ค่อยได้ทำอะไรมากนักนะครับแต่มีการขายและมีการซื้อเพิ่มด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ในพอร์ตนะครับ เป้าหมายการลงทุนของผมยังเช่นเดิมเนาะ ปีนี้ 500,000 นะครับ ก็คิดว่าไม่มีปัญหาครับ อีก 50,000 กว่าบาทตรงนี้น่าจะพอได้เนาะ แต่ก็ต้องบอกว่าในช่วงหลังๆมานะครับ ก็จะมีในเรื่องของภาระที่เราต้องทำอะไรมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเงินในส่วนนี้ก็ค่อยๆเติมทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ก็ยังพอโอเคพอไปได้เนาะ ส่วนในเรื่องของปันผลนะครับ ปัจจุบันก็ได้มาประมาณสัก น่าจะประมาณ 5,000 บาทแล้วเนาะ 4-5,000 แถวๆนี้นะครับซึ่งตั้งเป้าไว้ว่าปีนี้จะเป็น 7,000 ก็ ผมคิดว่าอาจจะไม่ถึงนะครับ เพราะว่าหลายบริษัทเนี่ยเขาไม่มีการปันผลออกมาในปีนี้นะครับ ก็เนื่องด้วยของโควิด -19 นั่นแหละนะครับ ก็ลองตั้งไว้ประมาณนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวสิ้นปีผมมาอัปเดตให้ว่าถึง 7,000 หรือเปล่านะครับ เรื่องของธุรกรรมนะครับ ในส่วนของธุรกรรมเนี่ย เงินคงเหลือในพอร์ตจากเดือนที่แล้วนะครับ ปลายเดือนอยู่ที่ 8,600 กว่าบาทนะครับหลังจากนั้นก็ออมทองนะครับในทุกๆวันที่ 1 ของเดือนนั่นแหละเหมือนเดิมนะครับ 2,000 บาทออมกับออสซิลิสนะครับ บางคนเข้ามาถามว่าเอ้ยผมออมทองกับใครนะครับ ก็ออสซิลิสนะเจ้านี้นะครับ หลังจากนั้นครับก็ได้รับปันผลจากหุ้นเทคโนโลยีนะครับที่ชื่อว่า PT หรือ Premier Technology นะครับ ก็ได้ปันผลมา 450 บาทนะครับ จริงๆเนี่ยเขาประกาศว่าจะไม่ปันนะครับ แต่ว่ากำไรใน quarter ที่ 2 ค่อนข้างดี ก็เลยมีการปันผลออกมานะครับ ทีนี้ก็จริงๆเขาปันผลก่อนนะครับ แล้วโดยปกติแล้วเนี่ยปันผลเสร็จหุ้นมันจะลดราคานะครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ครั้งนี้เนื่องจากว่าผลกำไรใน quarter นี้ค่อนข้างดีนะครับ ก็บวกต่อครับ บวกต่อมาเยอะมากนะครับ แล้วก็ขึ้นไปจบที่ราคาแบบผมต้นทุน 4 ประมาณ 3 บาทกว่า 4 บาทแถวๆนี้ แต่มันขึ้นไปจนถึง 5 บาท 60 นะครับ ซึ่งผมก็มีโอกาสได้ขายไปกำไรอยู่ประมาณสักเกือบๆ 40% นะครับ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือมาจริงๆถือมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะมีแบ่งขายไปรอบหนึ่งแล้วเมื่อเดือน 2 เดือนที่แล้วนะครับ ก็โดยรวมแล้วครับหุ้นตัวนี้นะครับ PT นะถือในระยะเวลาประมาณ 9 เดือนนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วปลายปีเนาะจนถึงตอนนี้ประมาณ9 เดือนนะครับ 9 เดือนผมได้กำไรอยู่ที่ประมาณ 40 รวมปันผลเนาะ 40-45% นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ก็ลงทุนไม่ได้เยอะประมาณสัก 4-5 หมื่นนะมันกำไร 40% มันก็ประมาณสักหมื่นกว่า 20,000 แถวๆนี้นะครับก็ที่ตัดสินใจขายเพราะว่ามัน ก็ดูแล้วสถานการณ์แบบนี้ครับคือผมมองเรื่องของ valuation แล้วผมมองว่าไอ้ณราคาเท่านี้ผมว่าโอเคแล้วนะที่เราจะสามารถปล่อยได้แล้วก็ลดความเสี่ยงของตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆมาผมไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาอยู่ในตลาดหุ้นเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามีหลายเรื่องต้องทำเนาะในเรื่องของภาระที่บ้านด้วยเรื่องของงานเรื่องของอะไรก็ตามนะครับทำให้ผมมีเวลากับหุ้นน้อยลงนะครับก็เลยขายออกมาเพราะว่าได้กำไรในจุดที่เรา มุ่งหวังแล้วเราอยากได้ตรงนี้นะครับพอถึงปุ๊บผมก็จัดการขายทันทีเนาะทีนี้แต่ว่าเราก็มีการซื้อหุ้นเพิ่ม2ตัวนะครับก็คือหุ้นวัสดุก่อสร้างนะครับยังไม่บอกว่าหุ้นอะไรเนาะบอกเมื่อขายตามเดิมเป็นธรรมเนียมนะครับแล้วก็ซื้อหุ้นโรงพยาบาลครับก็ราคา2ตัวนี้ใกล้เคียงกันนะครับก็ซื้อในจำนวนหุ้นพอๆกันเนาะก็เอาเงินจากที่ขายหุ้น PT นั่นแหละบวกกับปันผลนะครับกลับมาซื้อหุ้น2ตัวโดยที่แบ่งเป็นครึ่งๆอยู่ประมาณสัก 14,000 บาทนะครับก็อันนี้ก็เป็นการลองเหมือนกันนะครับเรียกว่าเป็นการลองว่าเฮ้ย work หรือเปล่าสำหรับหุ้นที่เราเหมือนทำการบ้านนะครับผมก็ทำการบ้านมาว่าหุ้น2ตัวนี้valuation น่าสนใจนะครับแล้วก็ราคาดูแล้วน่าจะมีพื้นที่ไปต่อได้นะครับก็ตอนซื้อก็ประมาณนี้แหละแต่พอตัดสินใจซื้อปุ๊บดอยทันทีนะครับก็ดอยกันไปประมาณสัก 7-8% แล้วนะครับมีช่วงที่หล่นไปเป็น 10% เหมือนกันนะครับก็รอดูครับว่าอาจจะปีหน้าเนาะปีนี้คงอาจจะไม่ได้มีอะไรดีนักนะครับแต่ว่ารอดูครับว่าปีหน้าหุ้น2ตัวนี้จะกำไรหรือเปล่าเนาะคือตอนนี้สถิติที่ผมลงทุนในหุ้นมานะครับก็จริงๆผมก็ถ้าเกิดตัวที่มันติดลบผมก็ยังไม่ได้ขายถูกป่ะมันก็ยังอยู่ในพอร์ตนะครับอย่างเช่นธนาคารก็ติดลบเยอะอยู่แล้วนะครับโควิด -19 มันลงมาเยอะแต่ณวันนี้ ทำไปทำมาเหลืออยู่แค่แบบหลักหน่วยแล้วอะที่ติดลบนะครับไม่ใช่แบบ 40% เหมือนช่วงโควิด -19 นะครับนี่ก็รอดูกันต่อไปครับว่าหุ้น2ตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับเงินก็คงเหลืออยู่ที่ประมาณสัก 6,000 บาทเช่นเดิมนะครับ นี่คือหน้าตาของพอร์ตให้เงินทำงานณวันที่ 15 กันยายนนะครับภาพรวมนะครับเงินสด 1.3% นะครับเพราะว่าไม่ได้เติมเข้าไปเลยนะครับก็แบ่งเป็น2อันออมทรัพย์กับออมทรัพย์ที่เป็นเงินปันผลเนาะผมแยกไว้ให้นะครับก็รวมกันประมาณ 6,000 บาทนะครับ 1.3% กองทุนรวมนะครับรวมกันแล้วนะครับประมาณสัก 59% นะครับรวมอสังหาริมทรัพย์กับหุ้นแล้วประมาณ 59% นะครับแล้วก็หุ้นรายตัวนะครับตอนนี้เหลือธนาคารเหลือโรงหนังเหลือสินเชื่อนะครับ3ตัวเก่า มี2ตัวใหม่ก็คือวัสดุก่อสร้างกับโรงพยาบาลนะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก 29.5% นะครับแล้วก็ทองคำอยู่ที่ 9.5% อันนี้ออมทุกเดือนไปเรื่อยๆนะครับต้นทุนของผมเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดนะต้นทุนผมอยู่ประมาณ 34,000 นะครับแต่ราคาทองณวันนี้ที่มูลค่าพอร์ตผมเนี่ยมัน 43,000 นะครับกำไรอยู่ประมาณสัก 9,000 กว่าบาทนะครับก็เนี่ยครับคือถ้าเรามีวินัยในการ DCA ด้วยอ่ะนะครับแล้วก็ราคาทองเมื่อมันเป็นขาขึ้นปุ๊บเนี่ยแม้ว่าเราจะ DCA แพงนะวันนี้นะครับแต่ใครจะไปรู้ว่าอนาคตอาจจะแพงกว่านี้ก็ได้เนาะนี่ทองคำก็ยังกำไรอยู่ประมาณ 9,000 บาทด้วยต้นทุนประมาณ 34,000 เองอ่ะก็หลายเปอร์เซ็นต์นะครับ9 4 36 ประมาณเกือบๆ 40% ใช่ป่ะนะครับก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับเพราะว่า จำได้ว่าตอนที่ผมซื้อแรกๆอ่ะทองคำมัน 17,000 18,000 แถวๆเนี้ยนะครับแล้วมันก็ขึ้นมาเป็น 21,000 22,000 23,000 24,000 25,000 จนแบบเดือนที่ผ่านมามัน 29,000 เกือบ 30,000 นะครับก็เรียกว่าเกือบ2เท่าแล้วอ่ะนะครับโอเคแตกรายละเอียดกันหน่อยกองทุนนะครับมี2อย่างอสังหาริมทรัพย์กับหุ้นนะอสังหาริมทรัพย์อย่างที่บอกไปครับอสังหาริมทรัพย์ไทย LHT Prop ตัวนี้จริงๆผมมีการเติมเข้าไปเยอะเหมือนกันเนาะเพื่อที่จะถัวราคานะครับและอยากจะขายออกนะณวันนี้มันอยู่ติดลบอยู่ประมาณสักถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ 4% เท่านั้นเองนะครับเมื่อไหร่ที่หลุดพ้นจากดอยผมจะขายเพราะอะไรนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งของที่มันลงทุนอยู่มันอยู่ใน Principal iProp ก็มันซ้ำซ้อนกันอยู่ตอนนี้นะครับเลยตัดสินใจว่าจะขายทิ้งแล้วก็มาลง iProp เยอะๆเพราะว่ามันมีสัดส่วนของไทยและต่างประเทศซึ่งผมมองว่ามีโอกาสดีกว่านะครับก็ตรงนี้ LHT Prop เหมือนเดิมซื้อเพิ่มไปเรื่อยๆเพราะว่าอยากจะถัวราคาไป แล้วเมื่อมันบวกได้ดีมันจะหลุดดอยเราก็ขายทั้งหมดเพื่อเอาเงินมาลง iProp นะครับนี่คือกลยุทธ์เนาะส่วนหุ้นไทยนะครับก็ SCB SET50 นะครับก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับก็ยังลงหุ้นไทยค่อนข้างเยอะเนาะสัดส่วนนะครับแล้วก็ต่างประเทศนะครับเป็นของค่ายกสิกรหมดเลยเนาะก็คืออเมริกาจีนแล้วก็ยุโรปนะครับภาพรวมก็ปรับตัวลดลงกันหมดเลยเนาะในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ด้วยสถานการณ์ต่างๆนะครับก็อย่างที่เห็นเลยครับว่าอเมริกาผมถือน้อยเพราะทำกำไรไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับณวันที่มันขึ้นไปเยอะมากๆแล้วมันก็ร่วงลงมาเนาะอย่างที่เทสลาก็เจอนู่นก็เจอนี่ก็เจอนะครับช่วงที่ผ่านมาก็ได้รับผลกระทบครับแต่ว่าพอร์ตเนี้ยจริงๆต้นทุนมันแค่ น้อยมากอะครับเพราะตอนนี้กำไรประมาณเกือบ 50% สำหรับอเมริกานะครับสำหรับจีนก็กำไร 10 เกือบ 20% มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ยุโรปกำไรอยู่ประมาณ 10% นะครับทั้งหมดนี้กำไรหมดเลยแล้วก็จริงๆก็แอบคิดอยู่ครับว่า จะทำกำไรตอนไหนดีเพราะว่าบวกมา 40% มันก็เยอะมากนะครับผมกำลังคิดอยู่ว่าก่อนเลือกตั้งอาจจะมีการขายทิ้งนะครับ หุ้นยุโรปกับหุ้นอเมริกาอันนี้คิดไว้นะครับว่าจะขายทิ้งทั้งหมด เพื่อเตรียมเงินไว้สำหรับปีหน้าหลังเลือกตั้งหรือช่วงเลือกตั้งเพราะผมเข้าใจว่ามันน่าจะต้องลงนะครับไม่ว่าใครจะได้เป็นก็ตามประธานาธิบดีคนต่อไปของอเมริกานะครับผมคิดว่าราคาของตลาดอเมริกาจะลงและมันจะมีส่งผลกระทบกับยุโรปนิดหน่อยด้วยนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะมีการทำกำไรเนาะขาย2อันมันก็ไม่เท่าไหร่ครับประมาณ 30,000 กว่าบาทเพื่อที่ว่าเตรียมเงินไว้สำหรับปีหน้านะครับก็คิดว่าอย่างนี้นะส่วนจีนอาจจะยังไม่ขายนะครับ แล้วก็ตามที่ผมบอกไว้ครับว่า Asia Exception Japan กลุ่มของเอเชียเนี่ยนะครับคือ Principal APDI เนี่ยผมเป็นคนที่เฝ้ามานานมากณวันนี้พอร์ตผมเนี่ยบวกตรงนี้เป็น 10% แล้ว คือหลายคนไม่เชื่อว่าเอเชียจะกลับมาได้เนาะคือเอเชียมันดูไม่มีความน่าสนใจถูกป่ะแต่ผมมามองว่า valuation ก่อนโควิด -19 ด้วยนะปลายปีที่แล้วเนี่ยผมมองว่ามันน่าสนใจ เลยตัดสินใจลงทุนไปครับแต่ช่วงโควิด -19 เราเห็นโอกาสมากๆตรงที่ว่าลงเยอะ และกลับตัวช้านะครับแต่ผมก็เลยลงทุนเพิ่มไปต้อง 30,000 กว่าบาทถือว่าก็ถือว่าเยอะกว่ากองอื่นๆแล้วนะครับพอเราลงไปปุ๊บนะครับหลังจากโควิด -19 มันวิ่งช้าจริงแต่มันมาพอมันมาปุ๊บเนี่ยกลายเป็นบวกเป็น 10% เลยแล้วน้ำหนักของพอร์ตผมมาถือว่าเยอะที่สุดในกองทุนหุ้นด้วยซ้ำนะครับมันเลยได้กำไรค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้เนาะซึ่ง ผมมองว่าเอเชียยังไปต่อได้เนาะผมมองอย่างนี้นะครับส่วนของหุ้นรายตัวนะครับอย่างที่บอกไปช่วงที่ผ่านมาปรับตัวลดลงค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะมีหุ้นสินเชื่อที่มันแบบ มีการเพิ่มทุนนะครับแต่หุ้นก็ปรับตัวสูงขึ้นก็เลยได้กำไรจากตรงนั้นนะแต่ที่ซื้อไป2ตัวครับหุ้น4หุ้น5อย่างที่เห็นครับ ปรับตัวลดลงจนขาดทุนไปประมาณ 1,000 กว่าบาททั้ง2อันและก็ติดลบไป 2,000 นะครับส่วนทองคำก็อย่างที่บอกไปกำไรประมาณสัก 40% แล้วนะครับก็ภาพรวมของพอร์ตก็ถือว่าพอใจครับช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาจริงๆเนาะ คือเพื่อนๆก็จะรู้เลยว่าใน LINE กลุ่มอะครับแชทก็ไม่ค่อยได้ตอบ Facebook ก็จะอัพเฉพาะคลิปเนาะก็ไม่ค่อยมีเวลาจริงๆครับตอนนี้ก็ขออภัยด้วยที่ว่าคอนเทนต์อาจจะไม่ได้มีอะไรน่าสนใจหรือหวือหวามากนักนะครับก็ขอให้เข้าใจนิดนึงนะครับพอดีมีภารกิจหลายอย่างที่ต้องทำนะครับแล้วก็ มันไม่ค่อยได้มาอัปเดตในพอร์ตเท่าไหร่ไม่มีเวลามาจับจังหวะตลาดหรือว่าให้แนวคิดเลยว่าจะ ลงทุนอะไรดีนะครับโอเคเรื่องของผลตอบแทนนี้ก็แสดงให้เห็นเหมือนเดิมนะครับอัปเดตก็15กันยายนนะครับก็เดือนนี้ติดลบจากเดือนที่แล้วนะครับเดือนที่แล้วมัน 457,000 เนาะเดือนนี้มัน 454,000 นะครับก็หายไปประมาณสักเกือบๆ 3,000 นะครับติดลบคิดเป็น 0.63% นะครับแต่ว่า year to date นะครับก็ลงทุนจริงๆพอร์ตนี้ลงทุนก่อนหน้านี้นานแล้วนะครับก็ไม่เคยเก็บหลอกไว้พอผมมาทำพอร์ตให้เงินทำงานเป็นซีรีส์นะครับก็เลยเอามาอัปเดตตั้งแต่ต้นปีให้เห็นนะครับก็ตอนนี้ตั้งแต่ต้นปีนะครับก็พอร์ตบวกไปประมาณ 7.5% เนาะก็เป็นเม็ดเงินประมาณสัก 50,000 กว่าบาทนะครับที่เรากำไรออกมานะครับโอเคถัดไปนะครับ เรื่องของการเปรียบเทียบ benchmark นะครับ benchmark ในรอบนี้ PF and Lead นะครับก็บวกขึ้นมาเยอะนี่คืออสังหาริมทรัพย์เนาะเริ่มบวกได้แล้วครับดูน่าสนใจดีนะครับส่วนหุ้นไทยยังติดลบครับลบค่อนข้างเยอะ 2.91% นะครับหุ้นโลกเป็นเดือนแรกในรอบ 5 เดือนที่ปรับตัวลดลงนะครับอันนี้เซอร์ไพรส์เหมือนกันเนาะแล้วก็ทองคำกลับมาบวกได้อีกนิดหนึ่งนะครับในช่วงที่หุ้นโลกลงนั่นแหละนะครับทำให้ benchmark นะครับติดลบอยู่ที่ 0.92% ก็สัดส่วนเห็นข้างบนเนาะ20 40 30 10นะครับก็อ้างอิงจากสิ่งที่ผมคาดหวังเนาะก็ประมาณนี้นะครับ พอมาเปรียบเทียบกันนะครับในเดือน9นะครับครึ่งเดือนแรกก็ ผมยังชนะอยู่พอร์ตให้เงินทำงานชนะอยู่ 0.29% นะครับแต่ก็เดือนนี้ก็ติดลบนะครับจะเห็นได้ว่าสิ่งหนึ่งนะครับคือการลงทุนของพอร์ตผมกับ benchmark ค่อนข้างวิ่งไปตามกันคือเดือนที่ลบก็จะลบเหมือนกันเดือนที่บวกก็จะบวกเหมือนกันนะครับแต่พอเรามีหุ้นรายตัวแล้วเรามีการจับจังหวะตลาดนะครับมันเลยทำให้บางเดือนเนี่ยมีความน่าสนใจกว่านะครับเช่นเดือนไหนบ้างเดือนที่น่าสนใจก็อาจจะเป็นเดือน 7อย่างเงี้ยกำไรมากกว่าต้อง 6% นะครับหรือว่าเดือน 2 ก็น่าสนใจ3กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ประมาณนี้เนาะมันก็จะมีในช่วงที่แบบดูดีขึ้นมานิดหนึ่งนะครับเนื่องจากการจับจังหวะตลาดเนาะแต่ว่าถ้าเกิดรวมๆแล้วนะส่วนต่างนะครับ 14% เพราะว่า benchmark ยังติดลบอยู่เลยนะครับแต่พอร์ตให้เงินทำงานบวกแล้วเพราะนั้นเนี่ยผลต่างตรงเนี้ยคือถ้าลงตาม benchmark ไปโดยที่ไม่จับจังหวะตลาดใช่ไหมครับก็คือลงไปทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนครับคือมันจะลงทุกๆวันที่30ถูกไหมเพราะว่าผมไม่ได้ ผมเอาข้อมูลจากวันที่30มาคำนวณคำนวณคำนวณคือใคร DCA ทุกเดือนในวันที่30มันจะได้ผลตอบแทนลบ 6.9% ต่อปี ในช่วงตั้งแต่วันที่1ในช่วงของเดือนที่1ถึงเดือนที่9นะครับแต่พอร์ตของผมเนี่ยมีการซื้อการขายประมาณสัก2ครั้งต่อเดือนมันเลยมีการจับจังหวะตลาดที่มากขึ้นเล็งและว่าตรงนี้ต่ำค่อยซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับถามว่ามีโอกาสพลาดไหมมีสิเพราะมันมีเดือนที่ผมแพ้ต้อง3เดือนจริงไหมนั่นคือผมพลาดนะครับหรือว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลยมันก็เลยแพ้นะครับแต่ว่าเดือนที่ทำก็มีผลบวกก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูแล้วสัดส่วนนะครับมันมีผลต่างกันต้อง 14.4% นะครับก็ผมค่อนข้าง happy กับพอร์ตใน ช่วงสถานการณ์โควิด -19 แล้วยังบวกได้ 7.5% ตั้งแต่ต้นปีนะครับ ทีนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบนะครับแต่ละกองทุนแต่ละหุ้นนะครับเทียบกับ benchmark เนาะก็สำหรับอสังหานะครับ ของไทยเราบวกไป 2.71% นะครับแต่ว่าผลออกมาแล้วเนี่ย LHT Prop กับ Principal I Prop เนี่ยบวกได้น้อยกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่า underperform ถือว่ากองทุนเนี่ยเก่งไม่เท่า benchmark นะครับ หุ้นไทยยังเหมือนเดิม Set TRI ทำได้ดีกว่า SET50 อีกแล้วนี่น่าจะ 4-5 เดือน 4-5 ครั้งนะ 5 EP ติดต่อกันแล้วนะครับที่ว่า benchmark Set TRI ทำผลตอบแทนได้ดีกว่า SET50 เนาะเพราะนั้น SCB 50 นี่ก็ คิดดูแล้วก็ หลายครั้งแล้วเนาะที่มันเป็นแบบนี้นะครับส่วนหุ้นต่างประเทศนะครับทั้งหมดตรงนี้นะก็ทุกอย่างดูดีหมดนะครับยกเว้นอเมริกาเพราะช่วงที่ผ่านมาอเมริกาลบค่อนข้างเยอะนะครับแม้ว่ามันจะเป็นสัดส่วนของ MSCI ACWI คือหุ้นโลกอเมริกาเยอะก็จริงแต่ว่าโหมันก็เกิดความแตกต่างต้องประมาณ 3.84 ก็ถือว่าเยอะนะครับก็ยังโชคดีได้จีนได้ยุโรปได้เอเชียเข้ามาช่วยนะครับแล้วก็ในส่วนของหุ้นนะครับ เซ็ตติดลบ 2.91% นะครับก็เดือนที่ผ่านมาธนาคารก็ลงไปอีก 5% ก็ลงหนักเหมือนกันนะครับโรงหนังลงไป 6% นะครับเพราะว่าข่าวโควิด -19 ที่มีผู้ติดเชื้อเข้ามาเพิ่มเนาะก็ไม่ดีนะครับส่วนสินเชื่อก็บวกขึ้นมาเยอะครับ 8% ก็ถือว่ามาช่วยพอร์ตได้ค่อนข้างเยอะเนาะ ราคาทองของโลกเนี่ยได้บวก 1.32 ก็มีส่วนต่างอยู่ 0.8 นะครับก็พอร์ตให้เงินทำงานยังชนะอยู่นิดหนึ่งนะครับประมาณนี้เนาะ ทีนี้แผนการลงทุนนะครับมีการปรับเปลี่ยนกันนะในส่วนของไทยนะครับก็อย่างที่บอกว่าผมพยายามจะย้ายไปหุ้นรายตัวเนาะแต่ก็มันก็จะมีเรื่องหนึ่งที่ผมบอกว่าผมไม่ค่อยมีเวลาในการเข้ามาดูในช่วงนี้นะครับก็มี2อย่างมี2ทางครับถ้าเกิดเดือนนั้นเนี่ยผมตั้งใจจะซื้อหุ้นผมจะซื้อหุ้นแต่ถ้าเกิดไม่ตั้งใจแล้วเงินเหลือผมจะซื้อ SET50 เพื่อถัวราคาไปนะครับก็ไม่ต้องคิดอะไรมากก็ถัวไปเมื่อมันลงเราก็ถัวแต่ณช่วงนี้ผมไม่ค่อยอยากจะถัวเพราะว่าราคามันเป็นแนวโน้มขาลงเพราะนั้นการถัวมีโอกาสเสี่ยงนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นหุ้นรายตัวเราพอจะดูจาก EMA ดูจาก MACD RSI เราก็จับจังหวะได้อยู่บ้างนะครับส่วนของอเมริกาจีนยุโรปเอเชียซื้อเมื่อ NAV ปรับตัวลดลงนะครับแต่ก็อย่างที่บอกอเมริกากับยุโรปตั้งใจว่าจะขายสักเดือนอาจจะเดือน 11 หรือเดือน 10เนี่ยนะครับเดือนหน้าเนี่ยอาจจะมีการพิจารณาที่จะทำกำไรขายแล้วนะครับแต่ว่าขายทั้งหมดหรือขายส่วนหนึ่งเดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับ ส่วนของญี่ปุ่นที่บอกว่าอยากจะเพิ่มตอนนี้ขอพักไว้ก่อนละกันนะครับไม่มีเวลามานั่งวิเคราะห์เลยเนาะก็ขอพักไว้ก่อนนะครับอสังหาไทยซื้อเพิ่มตั้งใจจะเอาออกจากพอร์ตนะครับยังเหมือนเดิมเนาะอสังหาต่างประเทศพักไว้ก่อนครับโลกพักไว้ก่อนครับยังไม่มีเวลาดูจริงๆเนาะส่วนกลยุทธ์อีกอันนึงนะครับคือตัวสีแดงข้างล่างตรงนี้นะครับคือลดการลงทุนครับเน้นซื้อเฉพาะสินทรัพย์ที่ปรับตัวลดลง และอาจจะพิจารณาทำกำไร ยังเขียนเหมือนครั้งที่แล้ว EP ที่แล้วเนาะเพราะว่าผมมองว่าณวันนี้มีปัจจัยความเสี่ยงที่มันถาโถมเข้ามาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตลาดทุนค่อนข้างน่ากลัวนะครับตลาดตราสารหนี้เนี่ยน่ากลัวไปนานแล้วอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ช่วงเดือน2เจอโควิด -19 เดือน3เดือน4ผมก็ขายทั้งหมดที่เป็นตราสารหนี้ทิ้ง ผมก็บอกทุกคนไว้ครับว่าตราสารหนี้มันเสี่ยงเพราะว่าโอกาส default สูงมากคือผิดนัดชำระหนี้เนาะก็สูงแล้วก็มีกองทุนที่ปิดไปด้วยแล้วนะวันนี้ตราสารหนี้ปกติมันจะเป็นกำไรจากดอกเบี้ยแต่ดอกเบี้ยเป็นขาลงปุ๊บยิวที่มันควรจะได้มันผิดทางอีกอะนะครับผมว่าตราสารหนี้ค่อนข้างลำบากนะสำหรับช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นได้ว่าประกันที่ควบการลงทุนที่เป็นตราสารหนี้ที่เขาจะให้กำไรแบบว่าเป็นแน่นอนนะครับ fixed rate เนี่ย เราจะเห็นว่าหายออกไปจากตลาดเยอะมากนะครับนี่คือส่วนหนึ่งเนาะเพราะนั้นเนี่ยตราสารหนี้ยังไม่ค่อยน่าสนใจคือถ้าตลาดเงินพักเงินโอเคแต่ส่วนตัวผมว่าถ้าจะพักเงินนะไปพวก ออมทรัพย์ดิจิตอลที่แนะนำในช่วงนี้เพราะว่ามันได้ดอกเบี้ย 1.5 ถึง 1.8% นะไปตรงนั้นดีกว่านะครับได้เยอะกว่าด้วยแต่มันโดนภาษีอันนี้ก็แล้วแต่ว่าจำนวนเงินของเราหนาแค่ไหนเนาะโอเคจบไปแล้วนะครับสำหรับพอร์ตให้เงินทำงานใน EP ที่ 17 นะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามไดอารี่การเงินให้ด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนครับว่าช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้เนาะก็ผมค่อนข้างมีงานหลายอย่างที่ต้องทำนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า ต้องเรียกว่ามีภาระเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีปัญหาที่เกิดขึ้นหลายอย่างนะครับก็ทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยได้มีเรียกว่าไม่ได้มี engagement หรือว่าไม่ค่อยได้เพิ่มคอนเทนต์ไม่ค่อยได้คุยกับเพื่อนๆใน LINE ใน Facebook มากยิ่งขึ้นนะครับก็ลงคอนเทนต์แบบซ้ำๆเดิมๆเนาะเพื่อนๆจะเห็นได้ช่วงนี้นะครับก็หวังว่าจะเข้าใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับช่วงนี้ก็อาจจะห่างหายไปนิดนึงนะครับแต่ คือมั่นใจครับว่าสิ่งหนึ่งคือเราต่อให้มีปัญหายังไงนะครับเราก็ยังต้องเดินหน้าต่อไปลงทุนต่อไปทำงานต่อไปแล้วก็เลี้ยงตัวเองต่อไปนะครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำเนาะเป็นกำลังใจเพื่อนๆที่ประสบปัญหาแบบนี้เหมือนกันนะครับเจออะไรก็ตามนะครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำคือตั้งสติและเดินหน้าต่อไปนะครับก็ขอให้เงินทำงานยังคงดำเนินต่อไปนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแชร์เพื่อนๆคนอื่นเห็นเนาะจะได้เข้าใจในเรื่องของหลักเกณฑ์หลักการการลงทุนจริงๆเนาะโอเควันนี้ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับมีคลิปให้ดูทุกวันเลยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนอะตอมไดอารี่การเงินสวัสดีครับ